สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบนาฬิกาเศษๆนะครับ วันอาทิตย์ วันนี้ช่องโชคดีดอนยูทูปพูดคุยกับพี่น้องอสมสั้นๆ ไม่ยาวครับ วันหยุดวันอาทิตย์วันนี้ ก็ พูดเรื่องที่อสมอยากได้ เกี่ยวกับการกู้เงินแสนนะครับ ที่มีการทำข้อตกลงกันแล้วระหว่างสมาคมชกสอสมกับธนาคารธกส สินเชื่อเงินด่วนคนดีสิบหมื่นเพื่ออสมอสสนะครับ แล้วก็ธนาคารธกสออกหลักเกณฑ์มาแล้วแปดข้อ พี่น้องอสมก็คงพอรับได้นะครับ แต่ว่ายังไม่พอใจเท่าไหร่ ทีนี้วันนี้พูดสั้นๆ ในกรณีนี้นะครับ ในกรณีที่ธกสออกหลักเกณฑ์มาก่อนแปดข้อ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมจะออกมา ทีหลังนั้น ก็มีข้อที่พี่น้องอสมอึดอัดอยู่ประเด็นประเด็นเดียวนะ ประเด็นตรงที่ สินเชื่อไอ้หนึ่งแสนนี่ มันเป็นสินเชื่อที่รวมสินเชื่อเงินด่วนคนดีกึ่งแสนห้าหมื่นเอาไว้กบไว้แล้วในนี้ ถ้าอ่านและแปลตาม แปลตามตามหลักเกณฑ์แปดข้อที่ธกสแจ้งมา มันหมายคล้ายๆกับหมายความว่าคนที่จะยืมแสนได้ต้องเคยยืมห้าหมื่นมาก่อน และ ต้องชำระหนี้ดีดูสองงวดล่าสุดนี่ชำระหนี้ดีจึงมีสิทธิ์กู้แสน ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สร้างความอึดอัดให้กับพี่น้องอสม ผู้ที่เป็นสมาชิกชกสอสมพอสมควร เพราะ คนที่ไม่เคยกู้ สองหมื่น ไม่เคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อน เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาไม่อยากจะกู้ เขาจะรอกู้โครงการนี้เป็นก้อนทีเดียวเลยนี่ อันนี้ไม่ทราบว่าจะกู้ได้หรือเปล่า คือคนไม่เคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อนจะไปกู้แสนเดียว เต็มๆเลยได้เป็นก้อนหนึ่งแสนไปเลยนี่ ไม่ทราบว่า จะขอกู้ได้หรือเปล่า ก็ต้องรอให้ธกสประกาศหลักเกณฑ์รายละเอียดเพิ่มเติมครบทุกข้อก่อน แล้วจึงค่อยพอพอตอนไปขอกู้ แล้วจึงค่อยถามธกสต่อไปนะครับ นี่นะครับสิ่งที่อสมต้องการก็คืออสมรายใดที่เป็นสมาชิกชกสอสมและไม่เคยกู้ สองหมื่น ไม่เคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อนนี่ เขาอยากกู้ นี่คือสิ่งที่อสมต้องการ เขาอยากกู้ก้อนเดียวแสนหนึ่งไปเลย ไม่เคยกู้มาก่อน อยากกู้แสนหนึ่งไปเลย นะ ไม่ทราบว่าธกสจะทำได้ไหม จะให้ไหม ถ้าธกสจะทำตามที่พี่น้องอสมต้องการนะอสมที่ไม่เคยกู้ ห้าหมื่น มาก่อน คือตอนนี้ยังไม่มีหนี้ธกสสินเชื่ออสมมาก่อนเลยนี่ คือปลอดหนี้เลยนี่อสมที่เป็นสมาชิกชกสอสมที่ไม่เคยกู้มาก่อน ถ้าเขากู้ได้หนึ่งแสนเต็มๆเลยนี่ นี่สิ่งที่อสมต้องการ ถ้าธกสทำตามที่อสมต้องการได้นะครับ ถ้าธกสทำตามที่พี่น้องอสมต้องการได้อสมจะพอใจมาก แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้ต้องรอฟังรายละเอียดเพิ่มเติมที่ธกสจะแจ้งไวๆนี้รายละเอียดเพิ่มเติมที่มากกว่าแปดข้อที่แจ้งมาก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนประเด็น ถ้ากู้เต็มที่ หนึ่งแสน บาท นะ จะชำระหนี้เดือนละเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับธกสยังไม่ได้ออกหลักเกณฑ์มาเพราะว่าธกสยังไม่ได้ออกหลักเกณฑ์มาว่า ถ้ากู้เต็มสิทธิ์ หนึ่งแสน จะชำระหนี้ทั้งต้นทั้งดอกเดือนละเท่าไหร่ชำระกี่งวดกี่เดือนจึงจะหมดหนี้อันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดแต่สมาคมธกสอสมแห่งประเทศไทยกับธนาคารธกสได้ตกลงกันไว้ว่า สมาคมได้บอกธกสว่า ไม่ให้ หักหนี้จากอสมเกินเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะ คือพูดง่ายๆว่าแสนหนึ่งธกสจะ ให้พี่น้องอสมชำระหนี้ต่อเดือนไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แน่นอน แต่ว่าจะชำระเท่าไหร่ ยังต้องรอรายละเอียดจากธกส คือถ้าผ่อนยาวๆหลายงวดก็อาจจะส่งต่ำหน่อยพันกว่าต้นๆอาจจะพันสอง พันสาม ประมาณนี้ได้นะ แต่ถ้าส่งไม่ยาวนัก ก็อาจจะพันห้าเต็ม ตามที่ตกลงกันไว้คือให้หักไม่เกินพันห้านะครับส่วนจะหักเท่าไหร่รอฟังรายละเอียดจากธกสเมื่อเขาออกประกาศรายละเอียดเพิ่มเติมมาครับ สำหรับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกแปด ก็พูดสั้นๆไว้เพียงเท่านี้ครับ มีข่าวเพิ่มเติมที่ธกสแจ้งมาเมื่อไหร่ จะนำมาบอกพี่น้องอสมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ